นายนายเพิ่งตื่นป่ะ
ช่วยกัน
เห็นบอกนอนหลายนะมันมันมันบวมหมอกตรงกลาง
ฟังเพลงนี้กันค่ะ
ขอบคุณเจ้าหลายเมียหาของอายที่อยู่เคียงข้าง บนความอ้างว้างมีแต่เคียงข้างสุขใจ
เป็นการร้องสดๆเลยนะคะ เป็นการร้องสดๆเลยนะคะ
ดี รวมทุกข์รวมสุขบนความทุกข์ยากมาหลายสิบปี อยู่น้ำกันเด้อฮักเจ้าอีหลีแต่แม่มนโอมเมียฮักของอาย เรื่องราวทั้งโถมโหมเข้ามาบ่ทันตั้งตัวโดนกล่าวหาว่าเป็นคนซัวสังคมประนามย่ำยีหัวใจ ขอบคุณหลายเด้อขอบใจหลายเด้อที่อยู่ข้างกายเมียหักเมียแพงของอายที่อยู่ข้างกายอายชัยพล ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิมกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางยิ่งแกล่งแห่งภูเหล็กไฟ หากเจ้าบ่เคยจืดจาง สมพรลาโพ คนงามคนเดียวในใจอ้ายคน ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วแดนถิ่นไทยปู่ปาริจิตคุ้มครองจิตใจ ให้เกิดผลบุญหนุนในความฮัก อายชัยพลตั้งปณิธานสิมันในรัก องค์สารพระพรหมปกปักรักษาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก รักแต่ คนเดียวที่รักรักครอบครัวเฮารักกันตลอดไป
เพราะมากเลย ยอดเลยครับ สุดยอดเลยนะ เพราะแล้วมันละมุนละไมมากเลย
อันนี้ก็จะควบคุมโดยอาจารย์โตโต้สโนแย้มนะคะ ที่มาดูเพลงให้ในวันนี้นะคะ
เรื่องราวถาโถมโหมเข้ามาบ่ทันตั้งตัวโดนกล่าวหาว่าเป็นคนซัวสังคมประนามย่ำยีหัวใจ ขอบคุณหลายเด้อขอบใจหลายเด้อที่อยู่ข้างกายเมียหักเมียแพงของอายที่อยู่ข้างกายอายชัยพล ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิมกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางยิ่งแกล่งแห่งภูเหล็กไฟ หากเจ้าบ่เคยจืดจางสมพรลาโพ คนงามคนเดียวในใจอ้ายพล ดีใจที่เฮ็ดให้มีรอยยิ้ม ภูมิใจที่บ่ทิมกัน สองเฮาฮักแพงแบ่งปัน สร้างฝันด้วยกันเด้อนางยิ่งแกล่งแห่งภูเหล็กไฟ หากเจ้าบ่เคยจืดจาง
นี่นะคะก็
สมพร
ขณะลุงพลร้องเพลงนะคะก็มี
ลาโพ คนงาม
เอฟซี นะคะ มาหาลุงพลป้าแตนนะคะ
คนเดียว ในใจอ้ายพล
นะคะกำลังยืนคุยกับตาชาญนะคะ
ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทั่วแดนถิ่นไทยปู่ปาริจิตคุ้มครองจิตใจ ให้เกิดผลบุญหนุนในความฮัก อายชัยพล ตั้งปณิธานสิมั่นในรัก องค์สารพระพรหมปกปักรักษาศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก รักแต่คนเดียวที่รักรักครอบครัวเฮารักกัน ตลอดไป ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ เข้ามาดูไลฟ์สดนะครับผ่านช่องยูทูบเบอร์ทุกช่องนะครับขอบคุณอาจารย์โตโต้สโนแย้มนะครับที่ได้มามอบนะครับความสุขนะครับให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ผ่อนคลายนะครับ ไม่ต้องคิดเยอะนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับถ้าคิดเยอะคิดมากมันก็จะเป็นกังวลนะครับ ต้อง ทำใจให้สบายๆนะครับแบบลุงพลป้าแตนนะครับที่เจอเรื่องต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายแต่ เราก็สู้ๆนะครับ
มีความสุขแล้วค่ะ อืม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อืม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
นี่นะคะ นี่นะคะก็ นี่นะคะก็ถือว่าเพลงนี้ได้จบลงแล้วนะคะก็เพราะมากนะคะเพราะมากนะคะก็อ่าขอเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะสู้ๆต่อไปนะคะนี่นะคะ
โอ้โห เป็นเพลงที่เพราะมากเลยนะ เอฟ ซี
นี่นะคะอาจารย์ นี่นะคะก็เราไปดูนะคะนี่นะคะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ หลังจากที่ ลุง
นี่นะคะ เอฟ ซี ก็ มาหาลุงพลป้าแตนนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนลืมเอาผ้าไปจมูกอ้อ
<chuckles>
โอ้ ย ความนอนเนาะ โอ้ยขอบคุณค่ะลุงพลโอ้ได้เจอตัวเป็นเลยเห็นแต่อยู่ในข้าวอยู่ในกรุงเทพอ่ะ ก็เลยพาลูกมาเที่ยวนครพนมโอ้เจอตัวเป็น
แล้วอยู่ที่เหลือคือว่าผู้ไทย
พออยู่เขาว่องจ้ะ
โอ้คณะอาจารย์สโนน้อยก็อยู่กับวงอาจารย์สโนแยมอยู่
โอ้
นี่ก็มาแต่เขาวง
อ๋อ เอาใช่เดี๋ยวค่อยบอกมาเด้อ
อาโชคดีโชคดีเดินทางปลอดภัย
สวัสดีค่ะ
ปลอดภัยครับ
เอฟซีก็ได้เดินทาง
เขาวง
อาจารย์รู้จักเพลงวันอื่นเนี่ยเพราะไหม
เพราะอยู่ครับ
เต้นไหม
ก็เพิ่งเคยได้ยินครับอืมเพิ่งได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเนาะ
เพื่อนก็ร้อนแต่ตาหนาว
ฮะ
เพื่อนร้อนเพื่อนร้อนแต่ตามันหนาว
อ๋อ
ตาเพิ่งอาบน้ำ
<chuckles>
อากาศออกเย็นๆนะตา
เสร็จแล้วก็ออกมา
โอเคนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะสวัสดีนะคะ